นี่คือ ชั้นแถวหน้าของเพชรยินดีด้วยกันทั้งคู่นะ โดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชปัญจรัตนวงศ์นะ นี่ครับอยู่ในสายของเพชรยินดีครับคู่นี้นะ คู่ที่ผ่านมาในต่างศึกต่างสายครับ มาดูชิงเป็นหนึ่ง ของเพชรยินดีครับพิกัด 53.5 กิโลกรัมนะ ขยับเข้าไปครับโอ้โหโดนต่อยครับ บวกกันอ้าวแล้ว สามพระยานะฮะ เพชรเดินดงในสามครั้งหลังนี่น็อกล้วนๆนะฮะ ชนะน็อกมาล้วนๆนะทางด้านของ เพชรเดินดงนะ ดู เสียบครับ ปักดักศอกปักลูกทอยนะ โอ้โหเดินเข้ามากระทุ้งในเข่านะ เอาเลยครับลุยนะครับ เริ่มแทงหนักๆเอาแล้ว ของหนักมาแล้วครับเพชรเดินดงนะ เสีย จังหวะสุดท้ายนะฮะ โดนเหลี่ยมนะ เดินเข้าไปเสียบนะ เสียบอีกครับเสียบคืนนะ อย่าเสียบเพลินนะเสียบเพลินไม่ได้ครับศอกของ สามพระยาเนี่ย ดู สับคืนนะใครหล่นครับ ใครหล่นครับอย่างนี้นะ โอ้โห สมกับเป็นคู่นำรายการนะ แต่ละคู่ครับวันนี้นะ เดินเข้าไปกระทุ้งนะ เสียบแล้วคาไว้เลยนะ หยุดไม่ได้นะหยุดไม่ได้นะ หยุดไม่ได้ครับทางด้านของสามพระยานะ เริ่มแรงขึ้นมาครับทางด้านของเพชรเดินดงนะ โอ้โหแต่ละคู่วันนี้นะ เหนือคำบรรยายนะเหนือคำบรรยายจริงๆนะ อ๋อเชือกล้อมเชือก ใครเกี่ยวเชือกนิดนึงนะ ดูว่า สามพระยาก็ยังตั้งรับได้ดีเอาจิ้มลำตัวนะฮะ เสียบคืน มาเข้ามาเสียบ ตีเจ็บเลย โอ้โหเจ้าประคุณเลย แข้งซ้ายโดนเสียบคืนสับศอกเอา หน้าสะบัดเป็นลำดับแล้วไปอยู่กันเหมือนกันนะครับเอาต่างฝ่ายต่างตีสับไปศอก โอ้ยเจ้าประคุณเลยเอาศอกมาศอกคืน มีดคนละเล่มนะครับ มีดคนละเล่มสู้ ท่านผู้ชมที่เคารพครับเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งคู่เลยครับ ครับ ยกสี่นะฮะ นี่ครับ เพชรเดินดงแดงครับน้ำเงินในสามพระยานะฮะ เพชรเดินดง บ.นิธิพัฒน์ในทางด้านของสามพระยาเพชรยินดีอะคาเดมี่นะ โอ้โหดูครับอย่างนี้เอาละเอาแล้วครับ เตะขา ดูครับ ดูเอาครับอย่างนี้ จับแยกครับสมศักดิ์ชนะสูงเนินนะ สามพระยา มาตั้งรับนะเพชรเดินดงนะ ขยับเข้าไปเรื่อยนะเตะเจาะ ดู โอ้โห หมัดปักยกทองไอ้นะบวกนะ เอา ได้คนละแผลแล้วครับอย่างนี้นะฮะได้คนละแผลแล้วครับท่านผู้ชมนะ คุณหมอรับเละแล้วครับแบบนี้นะฮะ โอ้
พี่หมออยู่ไหม หมออ้อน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  พี่หมอครับหมออ้อนครับ หมอไปเย็บแป๊บเดียว มาดูแผลแป๊บเดียวคนที่อยากดูคือคุณหมอเท่านั้นแพทย์สนามเท่านั้นหมออ้อนเชิญทางนี้ก่อน ผู้ช่วยกันหมออ้อนหมออ้อน เย็บเสร็จหรือยังครับมาก่อนมาก่อนมาก่อน
เดินอันเลยเดินอันเลย
ทิ้งเข็มก่อน ทิ้งเข็มก่อนหมออ้อนครับ
การสูงมันต้องไปแลก
ไม่เป็นไรครับมีคุณหมอผู้หญิงด้วยทางโน้นทางโน้นทางโน้นขอบคุณมากครับ อยู่ในดุลพินิจของคุณหมอครับ
คุณหมอเป็นยังไงครับ
ไกลหัวใจ
จิ๊บจิ๊บคุณหมอบอกว่าจิ๊บจิ๊บนะ สู้ต่อครับ เอาละเอาเลยครับ โอ้โห ดูครับมาแล้วบวกกันเลยครับแบบนี้นะฮะ โอ้ โห หัวใจจะวายนะฮะ หัวใจจะวายนะครับแบบนี้นะฮะ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ นี่ครับยกสุดท้ายในเกมนี้ยังไม่ปิดนะ โอ้โหต้องยอมรับวันนี้นะ ยิ่งชกยิ่งแรงครับ ทางด้านของเพชรเดินดงนะ โอ้โหดูครับ แต่ละช็อตแต่ละเม็ดครับวันนี้นะ ต้องยอมรับว่า สมกับมวยค่ายใหญ่ครับในฐานด้วยกันทั้งคู่นะ ไม่ให้ต่อยแล้ว เพชรเดินดงไม่ให้ต่อยครับ ล็อกไว้แน่นเลยนะ ช่วงยกที่ห้ายกสุดท้ายนะ หมดยกครับ หมดยกสุดท้ายนะครับรอผลคะแนนแป๊บหนึ่งนะ พอชูคะแนนเสร็จก็ เอาเวลาพาจากกันนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ท่านผู้ชมที่อยู่ ชูที่แดนนะ ครับท่านผู้ชมครับเดินทางกันมาถึงตรงท้ายราย